ใครคือมนุษย์อวกาศคนแรก คำตอบก็คือคุณยูริกาการินนะคะ เดินทางขึ้นสู่อวกาศด้วยยานวอสต็อกหนึ่งในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย เรื่องน่ารู้หนูตอบได้ เครื่องจักรกลอวกาศค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ดีมากๆตรงที่พาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ว่าเครื่องจักรกลในอวกาศมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ดาวเทียม ยานสำรวจอวกาศนะคะ และเล่มนี้เล่มเดียวเนี่ยก็รวมข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับยานสำรวจอวกาศที่ไปสำรวจดาวเคราะห์หลายๆดวงไว้ในเล่มเดียวกันด้วยค่ะ ไปดูรีวิวกันเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราไปดูข้างในกันเลย บนดวงจันทร์เธออยากจะเดินหรือขับรถมูนบักกี้มากกว่ากัน เธออยากทำการทดลองอะไรในอวกาศ ถ้าได้ไปสถานีอวกาศนานาชาติ เธอจะพาใครไปด้วย เธออยากโคจรรอบดวงจันทร์หรือดาวอังคารมากกว่ากัน เครื่องจักรกลอวกาศคืออะไรนะคะ โอ้ มันใช่กล้องโทรทัศน์หรือเปล่า หรือมันเป็นเฉพาะดาวเทียมค่ะ เล่มนี้ก็จะบอกนะคะ เช่น ดาวเทียมตรวจอากาศ เมทีออแซท นะคะ กล้องโทรทัศน์ฮัมเบิร์กค่ะ สถานีอวกาศนานาชาติ ยานโคจรสำรวจดวงจันทร์ เครื่องจักรกลอวกาศเครื่องแรกนะคะ ก็คือดาวเทียมสปุตนิกของรัสเซียค่ะ ซึ่งเป็นดาวเทียมดวงแรกนะคะ ส่งขึ้นไปในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด มีขนาดเท่าลูกบอลชายหาดเท่านั้นเองค่ะ จรวดลำไหนมีขนาดใหญ่ที่สุด คือจรวดแซเทิร์นห้าค่ะ ซึ่งเคยถูกส่งไปในอวกาศเพื่อนำยานอพอลโลขึ้นสู่ดวงจันทร์ แล้วจรวดพุ่งทะยานได้อย่างไร มันก็จะมีส่วนเชื้อเพลิงค่ะ ตรงนี้ ทำไมต้องแยกจรวดเป็นส่วนๆด้วยนะคะ ในแต่ละส่วนจะมีออกซิเจนบรรจุอยู่ค่ะ เมื่อเครื่องยนต์เผาสิ่งเหล่านั้นหมดแล้วนะคะ ส่วนจรวดนั้นก็จะหลุดแยกออกไป เพราะว่าไม่ได้ใช้งานไม่มีประโยชน์ค่ะ ส่วนที่หนึ่งจะส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศ ส่วนที่สองจะพาจรวดเข้าใกล้วงโคจรเหนือโลก ส่วนที่สามทำภารกิจสองอย่างคือพาจรวดเข้าสู่วงโคจรและส่งมันไปยังจุดหมายปลายทาง ส่วนที่สี่ก็คือไปต่อด้วยตนเองค่ะ ลูกเรือก็จะอยู่ในส่วนที่สี่นะคะ หน้าต่อมาค่ะ ใครคือมนุษย์อวกาศคนแรก คำตอบก็คือคุณยูริกาการินนะคะ เดินทางขึ้นสู่อวกาศด้วยยานวอสต็อกหนึ่งในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ค่ะ ยานอพอลโลลงจอดบนดวงจันทร์ได้อย่างไรนะคะ หลังจากถูกส่งขึ้นไปด้วยจรวดแซเทิร์นไฟว์ค่ะ แรงดึงดูดของดวงจันทร์ก็ดึงยานอพอลโลเข้าสู่วงโคจร จากนั้นยานลงพื้นจึงแยกตัวออกและลงจอดบนพื้นผิวค่ะ และใครเดินบนดวงจันทร์เป็นคนแรก คือคุณนีลอาร์มสตรองค่ะ คนต่อมานะคะ ชื่อ บัคส์ อันเดรินค่ะ และคุณไมเคิลคอลลินนะคะ เขาจะคอยอยู่บนยานบังคับ และนี่ก็คือรถมูนบักสกี้ค่ะ สามารถเล่นข้ามวัตถุที่มีความสูงได้ถึง สามสิบ เซนติเมตรเลย ภารกิจอพอลโล สาม ครั้งสุดท้ายคือในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ได้นำรถมูนบักสกี้ขึ้นไปด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมีเท่าไหร่มีอะไรล่ะ ห้าลำคือจำนวนกระสวยอวกาศที่สร้างขึ้นมาและบินไปสู่อวกาศทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า เที่ยวบิน หนึ่งล้านคนคือจำนวนของผู้คนที่บริษัทเทคโนโลยี SpaceX คาดหวังจะเอาไปอาศัยบนดาวอังคารภายใน หนึ่งร้อย ปี และนี่ก็คือมีสถานีอวกาศเพียงหนึ่งสถานีเท่านั้นที่ยังคงใช้งานอยู่ มีขยะอวกาศถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านชิ้นเลย ที่มีมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งมิลลิเมตร หนึ่งมิลลิเมตร จนถึง หนึ่งเซนติเมตร ที่กำลังโคจรอยู่รอบโลกขณะนี้ ดาวเทียมประจำตำแหน่งในอวกาศได้อย่างไร ทำไมดาวเทียมถึงไม่ลอยออกไปนอกอวกาศ คำตอบก็คือแรงดึงดูดของโลกตรึงดาวเทียมให้อยู่กับที่นั่นเองค่ะ แล้วดาวเทียมมีเอาไว้ทำอะไร พวกมันใหญ่แค่ไหน ก็มีคำตอบด้วยค่ะ พวกเธออยากจะไปไหน ไปเป็นมนุษย์คนแรกของดวงจันทร์ หรือไปเป็นคนแรกที่ค้นพบเกาะร้างค่ะ อย่างไหนดีกว่ากันระหว่างท่องเที่ยววันหยุดบนสถานีอวกาศนานาชาติ หรือไปปีนภูเขาเอเวอเรสต์ค่ะ ถ้าอยากจะใช้เวลาทั้งวันในสถานที่แรงดึงดูด เราอาจจะไปใต้ทะเลหรือว่าไปบนอวกาศก็ได้ สถานีอวกาศนานาชาติคืออะไร แล้วมันสร้างขึ้นได้อย่างไร เคลื่อนที่ได้เร็วไหม ชีวิตบนนั้นเป็นอย่างไร ที่นี่ก็มีคำตอบค่ะ ก็มีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับชุดอวกาศอีกหลายเรื่องเลยค่ะ ยานสำรวจคืออะไร ก็คือยานที่ไม่มีคนขับนะคะ แล้วก็ไปสำรวจดาวเคราะห์ดวงจันทร์ดาวเคราะห์น้อยต่างๆค่ะ ยานสำรวจพวกนี้นะคะ ก็จะถ่ายรูปแล้วก็เก็บข้อมูลดาวเคราะห์ที่เขาไปค่ะ เคยมียานอวกาศไปดาวอังคารหรือไม่ คำตอบก็คือมีนะคะ มีถึง ห้าสิบหก ลำถูกส่งไปดาวอังคารค่ะ แต่ว่ามีทำสำเร็จตามเป้าหมายคือ ยี่สิบหก ลำนะคะ แล้วนี่ก็คือยาน Curiosity นะคะ มีความเร็ว สี่สิบ เมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่เราเห็นกันในอินเทอร์เน็ตหรือทีวีนะคะ ก็คือยานอันนี้ที่ไปบนพื้นผิวของดาวอังคารค่ะ เคยมียานออกไปจากระบบสุริยะไหม คำตอบก็คือมีนะคะ ก็คือยาน Avenger สอง ลำนะคะ ออกไปจากระบบสุริยะของเราค่ะ ต่อมาก็คือรู้หรือไม่จรวดเคลื่อนที่ไปยังฐานปล่อยด้วยยานยนต์เคลื่อนที่ช้าขนาดยักษ์เรียกว่า Crawler ค่ะ อนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ภารกิจ Dragonfly แผนการนี้มีแผนการจะส่งยานอวกาศปีกหมุนเพื่อไปสำรวจพื้นผิวของไททัน ซึ่งเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ค่ะ และเรือใบไปสู่ดวงดาว เราจะได้เห็นการแล่นเรือใบรูปแบบใหม่ที่ใช้กระแสลมสุริยะแผ่รังสีหรือแม้แค่เพียงแสงที่ขับเคลื่อนให้ยานอวกาศเดินได้ค่ะ รวมคำถามท้ายเล่มนะคะ ทำไมต้องมีกล้องโทรทัศน์ในอวกาศ เราเคยลงยานบนพื้นดาวศุกร์หรือไม่ นักบินอวกาศบน ไอ เอส เอส มีอาหารกินได้อย่างไร มีคำตอบให้จนถึงหน้าสุดท้ายเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ